เห็นไหมลูกติดของหนูเห็นไหม เห็นปะ เพื่อนๆคะได้ยินเสียงโหยหวนเมื่อกี้ไหมคะไม่ใช่สิ่งลี้ลับนะคะ แต่แต่ว่าเป็นเสียงของกระทิงค่ะเขาจะบอกว่าถ้าเป็นจ่าฝูงเนี่ย จะร้องเสียงแบบนี้ค่ะแสดงว่าตัวใหญ่มากเดี๋ยวเราพาไปดูแต่ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ ทีมงานของเราเนี่ยกำลังตั้งกล้องส่องกระทิงอยู่ค่ะ ตาม อาจจะมือถือเนี่ยอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะแต่ว่าเรา จะให้ฟังเหมือนเสียงเมื่อกี้เสียงดังมาก อุ้ยแรงแรงเข้าปาก ขณะนี้กระทิงได้ล้อมเราไว้หมดแล้วค่ะ ขณะนี้กระทิงได้ล้อมเราไว้หมดแล้วค่ะไหมคะ ดวงตาของมันจะสะท้อนแสงกับไฟเป็นสีทองทองแดงๆค่ะ
ตัวผู้ตัวเมียมีเขาเหมือนกัน ผมเป็นบ้องสูงมา
อืม
ตัวตัว
ที่เขาบอกว่าที่เจ้าหน้าที่ที่พามาดูนะคะเรามากับเจ้าหน้าที่นะคะเราไม่ได้เข้ามาโดยพลการค่ะ บอกว่าอยากให้คุณเพื่อนๆในเพจอะมาสัมผัสด้วยตาของตัวเองค่ะบางอย่างเนี่ย ภาพอาจจะเก็บไปไม่หมดแต่ถ้าเรามาสัมผัสด้วยตัวเองอะเราจะเห็นได้ชัดกว่าจริงๆค่ะที่เขาแผงม้าวังน้ำเขียวค่ะ อย่าลืมมากันนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะว่าต้องมีเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยพาเรามาส่องอยู่แล้วค่ะเราจะเข้ามาโดยพลการไม่ได้ค่ะเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ มีสามตัวพี่ เห็นไหม
ของติดตัวที่ เราผ่านไปผ่านมา
ไปเลย